อ้าว เปิดคลิปแล้วเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับช่องPunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะน้องปันนะคะ ก็จะมาทำคลิปแต่งหน้ากันนะคะ นี่น้องปันนะคะ เตรียมเครื่องสำอางมาแล้วนะคะ ถือว่าจะน้อยนะคะ แต่กระเป๋าใหญ่มากนะคะ นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะก็คือ จะมีแป้งอายแชโดว์ ลิปสติก แปรงแล้วอะไรต่างๆนะคะ จะบอกว่าน้องปันก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าเก่งเลยนะคะ แต่นี่น้องปันก็จะมาลองแต่งดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกจะเอาเป็น เหงื่อ นะคะขั้นตอนแรกจะเอาเป็นอะไรดีนะแต่ตอนนี้รู้สึกร้อนมากไปเปิดแอร์กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะก็เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าแอร์ก็ยังเซ็ตตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลิ่นหอมอะ เอาแป้งอันไหนดีอะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อันนี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนี้เอาไว้น่าจะมี EP 2 หรือ EP 3 นะ นี่จะบอกว่านี้เป็นแป้งออร์แกนิกนะคะนี่ แป้ง <laughs> ที่จริงแล้วแป้งของอันเนี้ยมันขาดไปแล้วนะมีเอามาให้นะของมีมี น่ารัก ทำไมมันขาวไม่เท่ากันเลยอะ ทุกคน เป็นไง โอ้ยเหมือนผีเลยอะ หน้าผากต้องให้ขาวๆนะคะทุกคน เลย ไม่ได้แต่งหน้าเก่ง มาก นี่แค่ลองดูเฉยๆดูซิว่าทักษะ จะโอเคอยู่ไหม พอใช้ได้ไหมดูทุกคน มันผีอะ แต่ก็พอใช้ได้นะคะ ปกติน้องเวลาออกจากบ้านนะคะน้องปันก็ไม่ได้แต่งหน้าเป็นประจำนะคะ แต่งหน้าเฉพาะแบบว่าเวลาไปเดินแบบนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดินเลยเมื่อก่อนนี้เดินแบบเป็นไงบ้าง ตรงนี้นะทุกคนเคยเจอปัญหาป้าเหมือนน้องมันปันมันชอบมีรอยโดนแป้งอ่ะ อันนี้เลย มันจะทำให้แบบว่ามันธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ โอเคนะมา เสร็จกันพีที่เรียบร้อยแล้วกับการลงแป้งนะคะทุกคน โอเคไหม ต่อไปนะคะเราก็จะมา ลงให้แก้มชมพูกันเลย นะคะทุกคนอาปาน้องปาจะแต่งหน้าคิดว่าทำได้ไหม
ได้ ทำไมเขาเงียบเลย
ทุกคนจะเอาอันไหนดีระหว่างอันนี้ กับอันพี่เป็ดดี วันนี้เราใช้เซตอันนี้นะแล้วก็ต้องใช้อันนี้นะคะเดี๋ยวไอ้เจ้าเป็ดนะเดี๋ยวเราจะมาใช้กัน EP 2ถอดปลอง ฟุ๊บ นี่นะคะ โอ้ โหดูความชมพูดิ โอ้ยนะ สวย ว้าว ว้าว
2,000 ลบ
ให้มันชมพูเลยวะ
4,000
ก็นะคะ
โอ้5,600
เสร็จแล้ว นะ
รอดไหมเนี่ย
คุมปอกก่อน ฟุ๊บ ใส่กล่อง แล้วก็ ทาอายแชโดว์ค่ะทุกคนนี่ ลุ้นอยู่มากว่าจะทำได้ไหม เอาพี่เป็ดกันละกันนะเพราะว่าอายแชโดว์ในนี้นะว่า แต่ฉันไม่ค่อยได้แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นอายแชโดว์รูปพี่คิตตี้เพราะว่าเรามีอายแชโดว์แค่อันเดียวนะคะของน้องมันปันนะแล้วก็เป็นสำหรับเด็กด้วยนะคะทุกคน ก็คิตตี้น่ารักไหม ในนี้นะคะ เปิดกล่องมาก็จะมี สี เหมือนสี อันนี้เหมือนสีครีมอะแล้วก็มีสีนูดสีชมพูและสีฟ้านะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งกัน สีชมพู เฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยออก อ๋อ แต่งผิดด้าน มันต้องแต่งด้านนี้นี่เอง เข้าใจผิดอยู่มาตั้งนาน อ้าว ก็ไม่ออกเหมือนกัน อ๋อ ผิดด้านอีกแล้วสงสัยแต้มน้อยกันไหม นี่ เฮ้ย เฮ้ย สวย โหย คิ้วข้างนี้มันชมพูอ่ะ นี่นะคะก็จะมีกระจกให้ด้วย มันไม่เหมือนไงอีกข้างหนึ่งเลย ก็นะคะ แล้วก็จะมาลงสีฟ้าทับกันในสีนู้นดีกว่า มันจะได้ว่าดูเนียนๆหน่อยนะ อันนี้เหมือนเป็นผงไข่มุกป่ะ เฮ้ยดูสวยขึ้นเลย สงสัย มันจะทำให้แบบว่า คนที่แบบว่า แต่งผิดมั้ง <laughs> สงสัยเราคิดไปเองแน่ๆ แล้วถ้ามันความเป็นจริงน่าถือว่าแจ็คพอตเลยนะ ว้าย ว้าย ไอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ นี่สวย ต้องเติมอีกนิดนึงป่ะ น้องปอยคิดว่าจะต้องเติมอีก โอ้ย มันจะเข้าตามากเนาะมันก็เลยแบบว่าทำตามปีนี้นะ ขอตัวไปแต่งก่อนนะคะ แต่งหน้าก่อน เดี๋ยวว่าจะไม่ต้องขอตัว ตอนนี้นะคะก็ส่งที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงต่อโอเคพอใช้ได้ไหมนะคะ แล้วก็จะมา ขบตาทำให้แบบว่ามันเป็นทำยังไงอะไม่เป็นมันต้องปัดอย่างเงี้ยมันทำเบาๆปัดไปเหรอ น่าจะใช่มั้งปัดไป <laughs> ใช้ไม่เป็นนะอันนี้ไม่เคยใช้ เดี๋ยวไม่เคยเขียนคิ้วด้วย นี่คืออะไร ข่วนให้คิ้วเราเจ็บเหรอ <laughs> มันเจ็บจริงๆนะทุกคน เคยใช้นี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยไม่รู้ว่าใช้ยังไงจริงๆต่อไปแล้วก็จะมาทาลิปสติกก็คืออันขั้นสุดท้ายนะคะ นี่ ลิปสติกของเรา นั่นก็คือพระเอกของเรานะคะ โอ้ย นะคะนี่ เฮ้ย นี่นะคะก็คือจะเป็นแปรง ทาลิปสติกนะคะ นี่นะคะ <laughs> ทาข้างบนด้วย สวย เดี๋ยวเราจะมาดูตอนสุดท้ายกันนะคะไปกันเลยถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ อยากดูหน้าน้องปันแล้วใช่ไหมคะก็3 2 1 5สวยไหม ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนอะแต่ก็พอใช้ได้นะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปันปันจะทำได้ไหมในการเก็บของนะนี่คือเบื้องหลังของเรานะคะนี่ บอกเลย นะนี่เราจะมาเก็บกันเราจะไปกันอย่างไวเลยนะคะ ก่อนอื่นเก็บอันนี้เข้ากล่องกันนะคะ ไป เก็บเสร็จไปกล่องนึงแล้วนะคะ เอาเข้ากระเป๋ากันเลย นี่ ไปกล่องที่สองก็จะเป็นอันนี้นะคะปิดฝา เสร็จแล้วนะคะกล่องนี้แล้วก็จะเอามาไว้ด้านหลังไปเลยค่ะทุกคน ใส่ยากใส่เย็นอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวตีมือเลยนะ อันที่สามนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เก็บกันเลยค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องคิตตี้นะคะยิ่งเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะกล่องนี้เราก็จะเอาไว้ ตรงไหนดีด้านหน้าเลยค่ะ นี่นะกล่องต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ กล่องนี้ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะเอามาวางไว้ตรงหน้านี้เลยหรือว่าไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้นะคะแล้วก็จะเก็บใส่ตรงนี้ ส่วนเจ้าพวกลิปพวกนี้นะคะแล้วก็จะมาเก็บกัน ว้าวมาแล้วก็ใส่ไว้ตรงด้านหลังนะคะ แค่นี้เองง่ายๆเสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยหวีนะคะ เสร็จแล้วก็ โอ๊ย น่าจะแน่นเกินไปนะ เสร็จแล้วก็เป็นอันดับสุดท้ายปิดค่ะลูกซิปนี่ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากให้เราทำ EP 2 3 4 5 นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย